CIY วันนี้นะครับจะชวนเพื่อนๆมาตกหลุมรักกับเค้กเบอร์รี่ครัมเบิลกันนะครับ เป็นเค้กที่หน้าตาสวยงาม หอมอร่อยครบ สาม มิติกับมิติความกรุบกรอบหอมหวานจากครัมเบิลความนุ่มเนียนของเนื้อเค้กสุดท้ายนะครับเป็นมิติรสเปรี้ยวสดชื่นของเบอร์รี่นั่นเองนะครับ ดูดีมาก ดูดิ เนื้อเค้กเนี่ยมันนุ่มนวลหวานหอมครัมเบิลนะมันจะได้ความกรุบกรอบใช่ป่ะเราก็เจอเบอร์รี่แบบรสชาติออกตัดเปรี้ยวอ่ะสิ่งนี้คือครบรสมาก บอกได้เลยนะครับว่าเค้กชนิดนี้เนี่ยมือใหม่หัดอบเนี่ยสามารถทำได้แบบสบายๆเลย ยิ่งวันนี้นะเรามีตัวช่วยสุดล้ำนะครับจาก Kenwood สองตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นเครื่องผสมอาหาร Kenwood รุ่น เค วี แอล แปดห้า นะแล้วก็เครื่องเตรียมอาหาร Kenwood รุ่น เอฟ ดี เอ็ม สามศูนย์หนึ่ง เอส เอส นะครับที่จะทำให้เค้กของเราในวันนี้เนี่ยง่ายขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวมาพิสูจน์ความง่ายกันเลยก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ต้องลองช่อง TikTok ให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับส่วนผสมของเราเนี่ยจะมีส่วนผสมที่เป็นเนื้อเค้กครัมเบิลตัวเบอร์รี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำครัมเบิลกันก่อนซึ่งครัมเบิลมันคืออะไรนะครัมเบิลนะครับคือส่วนผสมที่ทำมาจากแป้งน้ำตาลแล้วก็เนยนะแป้งก้อนร่วนๆนะครับเอาไว้โรยหน้าขนมอบอย่างพวกแอปเปิลครัมเบิลมัฟฟินพวกพายอะไรพวกนี้จะให้สัมผัสที่กรุบกรอบร่วนๆนะครับและนี่คือส่วนผสมที่ใช้ในการทำครัมเบิลของเรานะครับปกติเวลาเราทำครัมเบิลใช่ไหมครับเราจะใช้วิธีใช้ในอ่างผสมอะผสมแป้งกับเนยแล้วก็ใช้มือบี้ภาษาฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า ซาเบล่โอ้โหมีศัพท์ภาษาฝรั่งด้วยซึ่งวันนี้นะครับเราจะ up level ในการทำครัมเบิลของเราในเครื่องเตรียมอาหาร Kenwood รุ่น เอฟ ดี เอ็ม สามศูนย์หนึ่ง เอส เอส เครื่องนี้นะฮะที่จะเป็นเครื่องบดสับซอยปั่นนะครับทำได้ง่ายเลยแล้วก็จะช่วยทำให้การทำครัมเบิลของเราเนี่ยรวดเร็วทุ่นเวลาในการทำขนมไปเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องข้างในก่อนก็จะเป็นโถปั่น ใบมีดเขามีลักษณะแบบนี้นี่เป็นโถปั่นของแห้งนั่นแหละเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงในโถปั่นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับตัวนี้แป้งอัลมอนด์นะครับน้ำตาลทรายแล้วก็จะมีเกลือแล้วก็สุดท้ายเนี่ยให้ใส่ผงฟูไปด้วยนิดนึงปั่นส่วนผสมแค่พอเข้ากันห้าวินาที เอาเนยที่เราหั่นเป็นเต๋าเย็นๆเนี่ยใส่ลงไปอยากทำเมื่อไหร่ก็ไปดูสัดส่วนได้ที่ description ได้ที่ลิงก์นะเราจะปั่นสักครู่หนึ่งถ้าอยากได้ก้อนละเอียดก็ปั่นไม่ต้องนานแต่ถ้าอยากให้ก้อนเขาจับตัวเป็นก้อนใหญ่ๆนิดนึงเพื่อให้มันมีสัมผัสของครัมเบิลเนี่ยก็ปั่นสักครู่หนึ่ง หนึ่งนาทีกว่าๆมันก็เริ่มจับเป็นก้อนละเขาจะเป็นเหมือนทรายเนาะนี่ผมพอละประมาณนี้เราจะไม่ปั่นนานเราเทใส่อ่างผสมเตรียมไว้นะครับ crumble เสร็จแล้วแค่นี้เดี๋ยวเราจะรอเขาเอาไปอบพร้อมกันกับขนมเค้กของเราเนาะมีความร่วนในขณะเดียวกันก็มีความเป็นก้อนอยู่ถ้าทำไว้ล่วงหน้านะครับก็เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะแต่ว่าถ้าเราจะทำเค้กทันทีเลยตอนนี้เนี่ยพักอุณหภูมิห้องได้แต่อย่าร้อนเพราะเขามีเนยนะครับถัดไปนะครับให้เราไปอุ่นเตาอบเราจะอบเค้กของเราที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาไฟบนล่างนะครับแล้วก็อบประมาณหนึ่งส่วนสามด้านล่างของเตาอบ อ่ะโอเค ส่วนที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเนื้อเค้กกันนะฮะลักษณะของเนื้อเค้กเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ butter cake ใช่ไหมครับแต่ว่าจะเพิ่มความนุ่มนวลโดยใส่ sour cream เข้าไปผสมด้วยเนื้อเค้กจะไม่แน่นจนเกินไปเนาะ ก่อนอื่นนะครับสูตรนี้จะใช้พิมพ์ขนาดสามปอนด์นะครับนี่เป็นแบบนี้ทาเนยให้ทั่วพิมพ์ด้านในนะครับเราจะรองด้วยกระดาษไขนั่นเองเดี๋ยวเราจะพับกระดาษไขเนี่ยพับครึ่งทบกันอีกครึ่งหนึ่งทบกันมาเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมทบเข้าไปอีกพับกันเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะเอามาวัดจากจุดศูนย์กลางของพิมพ์เราเนาะเราก็จะตัดตรงขอบให้เป็นเส้นโค้งราวกับว่ามันจะเป็นวงกลมอะแล้วเราก็คลี่มันออกมานะครับชาดานี่กลายเป็นวงกลมขึ้นมาอย่างนี้เลยเป็นไงเก่งปะเป๊ะอะเป๊ะ มาก ตัด กระดาษไขที่มีความหนาตามขอบพิมพ์ของเรานะครับ แปะลงไปด้วยได้ข้างพิมพ์เนี้ยแปะไป เรียบร้อย เสร็จมาถึงการทำเนื้อเค้กกันเนาะส่วนแรกที่เป็นของแห้งเราต้องนำมาร่อนรวมกันซะก่อนแป้งเค้กนะครับแล้วก็มีเกลือแล้วก็ผงฟูนะครับแค่นี้เองเนื้อเค้กเราจะได้มีความ เนียนเข้ากันดีทั้งหมดเนาะจากนั้นนะครับเราจะผสมส่วนผสมเค้กทั้งหมดนะครับโดยใช้เครื่องผสมอาหาร Kenwood รุ่น เค วี แอล แปดห้า ตัวนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเครื่องนี้เนี่ยจะให้อ่างผสมลงมาสองไซส์ด้วยกันไซส์ห้าลิตรคือตัวนี้นะครับแล้วก็อีกไซส์หนึ่งก็คือเจ็ดลิตรตัวนี้แบบจุใจเลยนะครับตัวใหญ่มากนะครับพร้อมหัวตีสี่แบบด้วยกันนะครับจะเป็นหัวตีใบไม้รูปตัว เค หัวตะกร้อหัวตะขอแล้วก็หัวซิลิโคนนะครับแถมพร้อมกับ splash guard ตัวนี้ด้วย เพื่อเป็นฝาปิดเนี่ยเวลาเราตีแป้งนะครับจะได้ไม่กระเด็นนั่นเองนะส่วนผสมของเราจะใช้ขนาดห้าลิตรตัวนี้นะครับวิธีการใช้เนี่ยคือเราจะเอาโถไปใส่ก่อนแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาให้เขาล็อกกึ๊บนะอ่ะจากนั้นเนี่ยพอโถยึดอยู่กับที่แล้วเนี่ยเราก็จะไปใส่ส่วนผสมกันเลยซึ่งเครื่องเตรียมอาหาร Kenwood รุ่น เค วี แอล แปดห้า ขนาด เอ็กซ์ แอล เครื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่าตอบโจทย์คนทำเบเกอรี่แบบสุดๆไปเลยนะเพราะว่าเขามีฟังก์ชันในการตีผสมกับเครื่องชั่งน้ำหนักมาด้วยตรงนี้นะครับมีหน้าจอบอกตัวเลขแบบชัดเจนเลยนะครับเลือกหน่วยเป็นกิโลกรัมหรือว่าปอนด์ก็ได้นะไม่ต้องตวงของแยกภาชนะแบบเยอะแยะมากมายนะครับตวงแล้วก็ตีในอ่างผสมเครื่องเดียวจบแบบสะดวกมากๆขั้นต้นนะครับเราก็ต้องปรับตัว ที่ชั่งน้ำหนักของเราให้เป็นศูนย์ก่อนกด on zero ตัวนี้เราจะใช้เนยสดชนิดจืดหั่นเต๋าแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมตึ้งว้าวง่ายมากๆหนึ่งร้อยห้าสิบพอดีเป๊ะอีกส่วนผสมหนึ่งในการที่ต้องใส่ตีเข้ากันกับเนยก็คือน้ำตาลนั่นเองนะครับน้ำตาลเนี่ยจะใช้น้ำตาลสองร้อยกรัม นี่นะครับ ผิวเลมอนผิวเลมอนเนี่ยจะทำให้เนื้อเค้กของเราเนี่ยมันหอมเนาะเราจะใช้ประมาณสักหนึ่งลูกนี่แหละสามารถที่จะขูดลงในอ่างผสมตอนนี้ได้เลยประมาณนี้หอมมากๆแล้วเราจะใช้หัวตีใบไม้รูปตัว เค ตัวนี้นะครับหัว ปุ๊บแค่นี้เองปรับเครื่องลงมา นี่ล็อกให้สนิทก่อนตัวนี้นะครับคือตัวเลือกปรับระดับความเร็วในการตีนะจะเลือกแบบตีตะล่อมแบบช้าๆหรือโหมด powerful ตีแรงๆนะครับหรือจะเลือกระดับการตีแบบเบาระดับหนึ่งจนถึงแรงสุดระดับหกก็ได้นะครับตามแต่เราเลย เราจะเดินเครื่องระดับกลางนะครับนี่ ตีส่วนผสมให้ฟูเบาแล้วสีเป็นสีเหลืองอ่อนนวลดีเลย ปกติเคยแต่ใช้แบบตะกร้อตีพอมีเครื่องนี้นี่มันสบายสบายอ่ะ มือก็ไม่เลอะ ระหว่างทางนะครับก็ตะล่อมเขาบ้างนะครับเดี๋ยวจะเข้ากันไม่เนียน อ่าตอนนี้เนยน้ำตาลเข้ากันสีเหลืองนวลได้ดีแล้วนะครับถัดไปเนี่ย เราจะตอกไข่ใส่เข้าไปนะครับผสมด้วยกลิ่นวานิลาเดี๋ยวต้องตอกแยกเพราะว่าถ้าไปเจอไข่เน่าปุ๊บตอกเข้าไปพังทุกอย่างจากนั้นนะครับเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปหนึ่งช้อนชาเทไข่ลงผสมในอ่างผสมได้เลย ตีพอเข้ากันนะ เมื่อส่วนผสมพอเข้ากันนะครับแบบนี้นะเราก็จะใส่ซาวครีมลงไปผสมเลย สะดวกสบาย ตีชิวๆ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนผสมที่เป็นของเหลวเนี่ยตีเข้ากันดีแล้วแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรามีหน้าจอตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมนี่จะช่วยจับเวลาไปด้วยในขณะที่เราตีผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะแม้ว่าเราจะหยุดเครื่องนะครับแล้วเติมของเข้าไป เครื่องมันก็จะจับเวลาต่อเนื่องคือหยุดให้เราก็จับเวลาต่อมีประโยชน์ตอนที่เราเอาไปทำขนมปังนั่นเองเวลาต้องตีแป้งขนมปังให้เข้ากันแบบสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาจับเวลาให้พะวงให้วุ่นวายใช่ไหมครับแต่มีหมายเหตุนิดนึงนะครับเมื่อเรายกคอเครื่องตีเราขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจับเอาไว้จะเซตเป็นศูนย์ทุกครั้งนั่นเองนะครับเราได้ส่วนผสมที่เป็นของเหลวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆผสมส่วนที่เป็นของแห้งเข้าไปโดยแบ่งส่วนผสมที่เป็นของแห้งเป็นสามส่วนค่อยๆตีผสมในเนื้อเค้กนะเมื่อเราเห็นว่าส่วนผสมแป้งเริ่มเข้ากันนะครับให้เติมส่วนถัดไปลงไปได้เลยนะไม่ต้องหยุดเครื่อง ใส่หมดเลย เอ้าส่วนผสมสวยงาม ส่วนผสมแป้งนะครับ เราจะไม่ตีนานนะ ระบบ safety ของเขาเนี่ยก็ปลอดภัยมากๆเลยนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานเลยนะ ถ้าโถของเราเนี่ยลงไม่สนิท หรือหัวตีของเราเนี่ยมันยกอยู่เนี่ย เครื่องจะไม่ทำงานเช่นกันนะ ปลอดภัยอ่ะไม่ต้องกลัวว่ามันจะปั่นโดนมือเรานั่นเองนะอ่ะตอนนี้เราเอาโถแป้งของเราออก จากนั้นนะครับเทส่วนผสมเนื้อเค้กของเราลงพิมพ์ได้เลย เนื้อเค้กนี่ดูเนียนดูดีมากเลยนะครับเนี่ยชิมก่อน อืมอร่อยเว้ย เรามาเกลี่ยเนื้อเค้กก่อนนะครับ ตัว batter เค้กของเราเนี่ยเกลี่ยให้เขาเท่าเทียมกันในพิมพ์เนาะลักษณะเนี่ยจะเป็นการอบทั้งเบอร์รี่ทั้งเนื้อเค้กทั้ง crumble ในเนื้อเค้กก้อนเดียวกันเลย เมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วนะครับ เรามันจะมีโพรงอากาศอยู่ในเค้กเนี่ยเราต้องเคาะก่อน ถ้าเค้กเหลวกว่านี้มันก็จะเห็นการที่โพรงอากาศเขาลอยขึ้นมาเนาะแต่อันนี้ค่อนข้าง เป็นข้นหน่อย ก็จะใช้ตัวไม้จิ้มลูกชิ้นเนี่ย ทำอย่างนี้ไล่แบบนี้นะครับ หนึ่งเป็นการเกลี่ยระดับให้เสมอกัน สอง เป็นการไล่อากาศด้วย ถัดมาคือเบอร์รี่ของเรานะครับ เราใช้เบอร์รี่แช่แข็งได้เลย เบอร์รี่หลายๆชนิดหน่อย balance ของความเปรี้ยวจะได้กำลังดีเนาะ บางครั้งเบอร์รี่มันจะเปรี้ยวไป เราสามารถที่จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปคลุกเคล้าผสมได้แบบนี้นะครับ ก็จะได้เบอร์รี่แบบนี้เลยนะครับ โรยไปได้เลยนะ นี่โรยให้ทั่วนะครับด้านบน จากนั้นนะครับก็ให้ใช้มือนะโรย crumble ลงไปด้านบนได้เลยนะครับ ยังไม่ทันอบเนี่ยน่ากินมาก ใช้ crumble ตามสูตรให้หมดเลยนะครับเนี่ยตัวเบอร์รี่เนี่ยเขาจะพุดพุดพุดเดือดแล้วก็แตกขึ้นมาด้านหน้าเอง อบด้วยไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศานะครับไฟบนล่างนะนาน หกสิบ นาทีนี่คือเวลารวมทั้งหมดเนาะ อบขั้นต้นเนี่ยเราจะอบที่ สามสิบ นาทีก่อนนะครับ พอครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วจะเอาถาดมาปิดด้านบนมาให้หน้าเขาเกรียมนั่นเองนะ เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า Kenwood เนี่ยเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เครื่องผสมอาหารและเครื่องเตรียมอาหารอันดับหนึ่งในยุโรปเลยนะจากประเทศอังกฤษนะครับที่มาพร้อมกับนวัตกรรมสุดล้ำและดีไซน์เนี่ย modern เครื่องสวยทนทานขนาดนี้นะครับจะวางมุมไหนในครัวเนี่ยก็ดูดีมีระดับ ระหว่างที่รออบนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำซอสวานิลาที่กินคู่กับเค้กของเรากันซอสวานิลานะครับเริ่มต้นจากการอุ่นนมซะก่อนใช้นมสดชนิดจืดนะตั้งไฟอุ่นขาว อย่าใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟกลางค่อนลงมาอ่อนอย่างนี้อุ่นไป หลังจากนั้นนะครับให้ทำการแยกไข่แดงออกมาจากไข่ทั้งฟองเนี่ยใช้ไข่แดงสามฟองด้วยกัน ใส่กลิ่นวานิลาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายเนาะแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ยตีส่วนผสมให้พอเข้ากันเฉยๆถัดจากนั้นนะเดี๋ยวเราจะเอานมของเราเนี่ยอุ่นๆเนาะไม่เดือดนะ ค่อยๆเทใส่ลงไปตีผสม เราจะเทส่วนผสมกลับลงไปในหม้อนำกลับไปตั้งไฟคราวนี้ใช้ไฟอ่อนเลยนะ ค่อยๆคน ให้ส่วนผสมเขามีลักษณะข้นขึ้นเนาะแล้วก็เมื่อฟองหายนะครับตอนนี้ปิดไฟได้เลยข้นขึ้นนะแต่ว่าไม่ได้ข้นขึ้นทันทีนะครับเราจะเอาซอสเขาเนี่ยมากรองก่อนจากนั้นเนี่ยนะครับก็พักให้เย็นเมื่อเขาเย็นตัวปุ๊บเขาจะข้นขึ้นอีกนะนี่ ฟูมากนะครับ พอครบเวลาเราต้องเช็คก่อนว่าเค้กของเราเนี่ยสุกได้ที่หรือเปล่านะครับโดยใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นเนาะแล้วเราก็จะจิ้มลงไปตรงกลางนะครับดึงออกมาว่ามีแป้งเหนียวๆติดที่ไม้ของเราหรือเปล่าแบบนี้ไม่มีนะครับแปลว่าเนื้อเค้กของเราสุกจากนั้นนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งทำอะไรกับเขาเลยปล่อยให้เขาเย็นตัวก่อนคลายจากความร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วค่อยถอดออกจากพิมพ์ ตอนนี้รอไปก่อนนะจ๊ะ สวยไหมเอาเก๋ๆนิดนึง เค้กเบอร์รี่ครัมเบิลของเรานะครับดูดีมากดูดิชิมเลยราดน้ำซอสวานิลาเข้าไปนี่แบบพรีเมียมขึ้นไปอีกขั้น เนื้อเค้กเนี่ยมันนุ่มนวลหวานหอมพอมันกินตัดกับ ครัมเบิลนะมันจะได้ความกรุบกรอบใช่ปะ เราก็เจอเบอร์รี่แบบรสชาติออกตัดเปรี้ยวอ่ะ สิ่งนี้คือครบรสมากที่สำคัญนะครับทำง่ายดูดีฝากไว้เลยนะครับเชฟน่านบอกว่าถ้าจะเป็นมือใหม่หรือจะเป็นมือโปรเนี่ยเอาเมนูนี้ไปทำรับรองว่าแบบเด็ดแน่ๆยิ่งได้ถ่ายรูปลงโซเชียลอวดเพื่อนๆนะรับรองเพื่อนๆกดไลค์กันเต็มอ่ะ เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้ผู้ช่วยอัจฉริยะเครื่องผสมอาหาร Kenwood รุ่น เค วี แอล แปดห้า เครื่องนี้ไปครองนะ ตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นดีมากๆจากราคาเต็มนะ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับลดเหลือ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับจากตอนนี้นะถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นนะครับรีบไปจับจองกันได้เลยนะคะทางช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะเดี๋ยวจะแปะรายละเอียดและลิงก์ให้ทางด้านล่าง description นี้นะครับเพื่อนๆนะฮะที่ถูกใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ krua dot co ด้วยและถ้าใครใจดีหน่อยก็กด Super Thanks กันมานะ ผมทำเค้กเบอร์รี่ครัมเบิลแบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องทำได้เช่นกัน Cook It Yourself นะครับ